สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ
กินข้าวครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ นี่ครับบรรยากาศยามดึกๆครับ
มาค่ะมาบ่
บอ
นั่งนั่งนั่ง
โอ้
ต้มสุกี้รอบดึก
ข้าวครับ
สุกี้รอบดึกครับพี่น้อง แต่ว่าอิ่มข้าวแล้วครับ นั่งเบิ่ง
เสื้ออยู่ว่าอิ่ม
เฮ้ยห้ามย่อยห้ามย่อย
นี่ครับ บรรยากาศสถานที่พักแรมครับ กินให้อิ่ม นอนให้เต็มที่ มื้ออื่นเช้านอนบ่หลับบาดนี้ <laughs> ง่วงนอนยามมื้อแลง <laughs>
เป็นอีหลี ตลอดเลย ยาม มั
มันหอนดีมันนอนเนี่ย
กอยู่ครับยามพักแรม เพราะว่ามันได้นอนเคิ้งไปฮอดประมาณทุ่มสองทุ่ม แต่บัดนี้ล่ะหลังจากนี้แหละ
เออ หลังจากทุ่มสองทุ่มไปนอนบ่หลับ
มันสิไปตกอยู่ยามเช้าบัดนี้
เพราะว่ากำลังใจกำลังเรานอนเต็มที่แล้วเนาะ
ผมเป็นตลอดตลอดเลยว่ะ
แต่มันชินกับเวลาเฮ็ดงาน
แม่น
มันก็เลย
ผมเป็นตลอดยามลงกรุงเทพนี่
แต่ว่ามันก็จะดีอย่างหนึ่งยามดึกดึกเรานอนบ่ได้บัดทีนี้ เราไปนอนมื้ออื่นเช้าเวลาเก่า
นั่นแหละครับแนวมันนอนบ่หลับ มัน เฮ็ดไปกรุงเทพผมเป็นตลอด ตลอดเลย บ่รู้ว่าเป็นหยังผมสิได้นอนประมาณพู้นน่ะ เที่ยง นอนบ่ายตลอดเลยครับ
เปื่อย
คน
ทุกครั้งเลย
เด้
เฮ้ย บ่ได้วะลืมข้าวต้องจ่ายก่อนกินเลยนี่
เออคนอื่นเข้าใจก่อนกินแล้ว
อืม
เอออิ่มแล้วอ่ะ
บ่กินบ่กินแล้วอ้อ
เดี๋ยวกินจนอิ่มจนเนี่ยเบิดถุงหม
<laughs> เออ
ผมกินไปสามคำหนึ่ง ก็กินผักเท่านั้นตั่ว
ยินได้บ่ยินได้บ่ให้กัน
อืม
พ่อบอลต้องพาลูกแบบ
เนี่ยยากอยู่ ทุกทีไปกินมันเลยเปิดหนังบ่ทันได้ยักเรียน
หน้าตาหนูลองลูกไป
เอ้ายังว่าเบิ่งหนังสาธุยังวะ
สวด
สาธุมันเกี่ยวกับหยัง
กับพระ
โอ้อันที่แบบตัวบอกให้ฟัง
เออ
เอาแต่อยู่ในวัดก็แม่นแต่แนวหลอนๆ
ร้อนคือกันนะนี่
แต่นี่บ่วัดนี้บ่เป็นตาย้าน
บ่เป็นตาย้าน
แม่น
รู้สึกอบอุ่นใจดี
แม่น
อันไหน วัดนี่วัดบ้านเนาะธรรมดาไปอยู่วัดป่าบ่แม่
อืม บ่เพราะว่า
มันเป็นวัดคริสต์ไหม
เป็น
มันเป็นโรงเรียน
เพิ่นแบบว่ามันบ่มี อิหยังอะมันบ่มีรายรอบอะ
เออเออเออ
เข้าใจบ่
บ่มีท่าแท้
เข้าใจ
เออ
คนบ่ครับ
โอ๊ย <laughs> บ่มีรายรอบ
แต่กี้ไปฝึกงานเนี่ย
เพราะเพิ่นเอาไปข้างนอกเบิด
เรา มื้อเราเล่นโรงเรียนเราเล่นเดะ
นี่เด้ย่างออกไปข้างหลังตรงไป
ข้างกัน
อ๋อแสดงว่าหม้องที่เขาว่าเขาไปนอนน่ะบ่
เลย
เราก็จอดรถนี่เลยบ่นอน
อืม
โอ้อย่าว่าจอดรถนี่เถอะ
จอดรถนี่ล่ะเข้าบ่ได้
เข้าบ่ได้บ่
แม่นแคบ
แต่กี้ไปฝึกงานนั่นอัดแต่เพลงคริสต์
รถคอนวอยก็ได้ออกมาเบิด
เพลงคริสตจักรให้เขาเจ้า เชื่อบ่ตอนอ้าย ไปนำเสนอหน้าชั้นบ่ฝึกงาน เปิดขึ้นมีแต่เพลงคริสต์เนาะ เพลงก่อนลำนี่เดะ
วัดบ้านบ่เป็นตาย้านดอกวัดป่าเป็นตาย้าน วัดบ้าน
วัดป่าก็ลองเปิดใจมึงเลิกๆดื่นๆน่ะย่างไปผู้เดียวมึง
โอ๊ยอย่าฝัน
สิ่งที่น่ากลัวกว่าผีก็คือจิตใจของเราเอง
มีแต่กำปั้นแก่นๆใส่หน้าผีนั่นแหละ
สิ่งที่น่ากลัวกว่าผีก็คือจิตใจของเราเองเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในศีลกินในธรรม
แต่ขนาดนอนฟังอั่น
คิดดีทำดี
ฟังเขาเล่าเรื่องขนาดนอนอยู่ในโบสถ์ยังถูก
โอ๊ยไป
หลอก
นอนไสก็อย่างต้องเปิดฟังในแนวหลอนหลอนบ่ซั้นนอนบ่หลับ
แม่น
อิหยังก็ ตอกย้ำความเจ็บปวด
The Ghost ต้องฟัง The Ghost ตัวนอน
ตอกย้ำความเจ็บปวด
เปิดฟังทุกมื้อ
ขนาดว่าอยู่ในอั่น เนี่ยว่าอยู่ในอั่นกุฏิเจ้าของยังถูกหลอกเนาะผมไปฟัง The Ghost ตอกย้ำเจ้าของรู้แล้วล่ะว่าเจ้าของสิถูกอะแต่ว่าก็ฟัง
ไปฟังเรื่องพ่อใหญ่นั่นเด้อขับรถเที่ยวแล้วรถร้าง
เหี้ย
ไปจอดแล้วมีพระมาต้อนรับ
อืม
แต่ว่าเป็นวัดร้าง
อืม
มักสิมักฟังแบบ ไปนำทางจั่งซี้นะขับรถไปนำทางจั่งซี้นะ
คือกันครับพ่อ แสดงว่า
แต่ว่าเปิดสู่ฟังตอน
ผมฟีลเดียวกันนำพ่อเลยถ้าผมได้ขับรถนี่ผมสิ
อืม
บ่ฟังเพลงเลยผมสิเปิด The Ghost
เออ
อีหลี
ตอนไปงานมินิพากันนั่งรถกาแฟ
บัด บัดทีนี้ก็แนมกระจก
สามมื้อที่ผมเอารถมา
ซ้ายขวาซ้ายขวา
สามมื้อที่ผมเอารถมา The Ghost จบประมาณ10กว่าเรื่อง
ก็เปิดแต่เกี่ยวกับถนน
ขนาด
อืม
ว่างเอารถไปมันยังระยะทางสั้นๆยามเราลงไปมินิแหม
เกี่ยวกับการเดินทางจั่งซี้
เอาหมอนเอาผ้าห่มไปกะว่าสินอนอย่างดีเปิด The Shock สอดแจ้งปั๊ด
เออ ตอนลงมินิคือกัน หมู่ผมนั่งรถไปนำกันนี่รถอั่นขนของเครื่องดนตรี เปิด The Shock ฮอดหน้างานกะ ข้อยก็บ่ได้งีบเดะล่ะเนาะได้งีบอยู่เดะล่ะ ได้งีบอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ตื่นขึ้นมาฟังต่อ
เพิ่งเอาลงใจเย็น
มันเปื่อยแล้วนี่
เออเออเออ
จ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อน
อย่ากัดกันอย่ากัดกัน
ผมเคยเบี้ยวอ้าย
เรื่อยครับผมตลอด
คนจั่งใดเราอยู่นำกันอยู่แล้ว
เอา
เอาหยังเอาหยัง
เอาคำใหญ่ใหญ่นะเร็วเร็วสิลงปกเอาคำใหญ่ใหญ่นะ
เอาคำใหญ่ๆมาเออ
เออ <laughs>
หากินหน่อยๆเด้
ให้บักเตาสดน้ำโซ่ด้วย
ไอโซดาโซดู
จุดลงไฟจุดลงไฟ
หากิน
ดูบังไฟดู
หากินหน่อยๆเด้นี่บ่แม่นหยังเด้
ปวดเขียวมันกินยังไง
เปิดช่องรายการเลย
สวัสดีคร
เปิดเห็นนี้คนสูง
ั บผมอยู่กับ เซียนเต๋ามาลัยยายาบ่เฮ็ดหยังครับ
เอียง
ช่องรีวิวอาหารนี่ไม่ดี
บ่เฮ็ดอิหยังมากมายครับ
เด็กๆมากไม่ควรหนูชอบจูนี่เล่นผู้ดำเนินรายการ ต้องปักคือสับเรียบ
มีช่องน้ำสิ
ต้องหาซอยจุ
นาจังสินะ
สิเฮ็ดหยังย้อมสีผมบ่
อะไรมาม่า
กินข้าว
ขอบคุณค่ะ
สีอะไร
ย้อมสีผมอีหลีนี่
เข้า
ยอมสิอย่าง
สีอะไร มันแพนไปไม่ได้
แบบนี้เหรอ แบบพี่แอนเหรอ
กินข้าวไปเนี่ย
คือนิยมย้อมสีทอง มันย้อมติดง่ายเพราะมันบ่ต้องตัดแรง
ฟาดพี่แอน <laughs> แทบช็อก <laughs> นี่คือน้ำขวดใช่ไหมเนี่ย
คือเว้าสู่ฟัง อันนี้ลงไปซื้อข้าวมื้อเช้าก็เลยว่าอุ้ยหาไปพักแรมบ่มีหม้องซื้อก็เลยซื้อมา บัดนี้ไปซักผ้าซักชุดย่างไปร้านค้าก็ซื้อมา
<laughs>
ย่างไปไม่ดีก็ได้มาอีกน้ำส้ม้
โอ
ได้มาเทื่อละขวด
น้ำขวด ล้วนๆเลย เปิดนี่นี่ บอลกินขนาดนี้มันกินบ่ได้
บ่เคยได้กินน้ำเปล่าจักเทื่อ
บอลกินบ่ได้
แอนบ่เคยกินน้ำเปล่าจักเทื่อ
กินแล้วเจ็บท้องกินหลายแฮ่งกินหลายเจ็บท้อง
ใช่
แต่ว่าก็อดบ่ได้
มันเมื่อยอีหลีเดะยามเราเต้นน่ะมันแบบกินน้ำเปล่าน่ะมันบ่อิ่มกินเท่าใดก็บ่อิ่มกินแก้วหนึ่งก็อิ่มเลยก็รู้สึกแบบมันของหวาน
แม่นครับ มีหยังล่ะได้หยังกินของหวาน
กินข้าวอิ่มก็เลยกินของหวาน
ได้หยังกินข้าว
อัน มันนั่นมื้อพักแรมมันเลยกินได้มันบ่ได้อยู่ในงานก็เลยกินไข่ลูกเขย
อ๋อ อ๋อแม่นครับ มื้อพักแรมเรากินได้มื้อบ่ได้อยู่งานปกติหน้างานห้ามห้ามครับแม่นครับ
คันปก แม่นปกติหน้างานเราบ่ได้กินไข่กินหยังเราก็ต้องเติม แต่ว่าก็ไปกินข้างนอกก็กินได้คือกัน
กินได้แต่ต้องกินคนเดียวเพราะว่าเป็น
หน้างาน แม่น แต่หลังเวทีน่ะใต้เวทีกินบ่ได้มันคะลำเพิ่นคะลำคายออก
เพิ่นถือของเราแม่นหลังเวทีเขาบ่ให้กิน แม่นครับ
แต่กินนำรถนำราหรือหม้อง
บ่ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อละคายอ้อครับ
หากิน แม่น
เห็นมาหลายแล้ว
เชื่ออยู่เดะผู้นี้
<laughs> แม่นครับ
เราแนวเราอยู่กับเพิ่นเนาะ
แม่นครับ นั่นแหละกินแล้วก็พักผ่อนมื้ออื่นสู้งานต่อครับอีกหนึ่งมื้อ
พักจั่งใดพักก็บ่ได้พักจักหน่อยสิย่างไปเอาไปเบิ่งผ้าเด้อบัดนี้ซักผ้าไว้ มื้อนี้ก็เบิดมื้อแม่นซักผ้าซักชุดเต้นแล้วก็มาซักบอดี้
ซักผ้าอยู่พู้นโอ้ ป๊าดซักหลายแท้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เก็บเดะ
วันที่ 22 เรา หึ
เพิ่นว่าให้เก็บดึกๆเพราะว่าเพิ่นย้านหายมีขโมยครับ
อืม
ถ้วยจานเพิ่นก็เอาเพิ่นว่า แล้วชุดเราก็แต่ละชุดมันก็ มันไปต่อได้อะ เป็นห่วงเพิ่นแม่เพิ่นบอกมา ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไปนำพี่แอนครับก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ